โอ้โหตื่นเต้นมากเลย วันนี้มาที่สถานที่ อลังการมากเลย เรานึกว่าสถานที่พักผ่อนนะคะเป็นรีสอร์ทจะมีอยู่ที่ บนเขาบนเขาใหญ่หรืออยู่ที่ทะเลชายทะเลอ้ายจังหวัดนนทบุรีมีสถานที่เที่ยวนะคะพักผ่อนหย่อนใจนะคะบรรยากาศดีมากค่ะนี่คือ ศักดิ์สยามรีสอร์ทนะคะอยู่อำเภอไทรน้อยของเรานี่เองมีห้องนะคะส่วนตัวสำหรับพักแล้วด้านนู้นนะคะท่านผู้ชมคะ สถานที่จัดเลี้ยงสังสรรค์ อย่าลืมนะคะว่าสถานที่อย่างนี้ หายากมากเลยเพราะว่าในจังหวัดนนทบุรีพื้นที่เนี่ยจะเป็นบ้านจัดสรรไปหมดแล้วหาหายากนี่ค่ะรีสอร์ท โอ้ยโอ้โหลงไปดูน้ำก็สะอาดค่ะบรรยากาศดีมากๆเลยวันนี้ยังไม่ได้เปิดน้ำค่ะเดี๋ยวช่วงเย็นจะเปิดน้ำ ดูสิคะด้านหน้าเป็น เป็นห้องพักค่ะส่วนตัวนะคะจำนวนมากกว่าสามสิบกว่าหลังนะคะแล้วก็เป็นสถานที่ที่ จังหวัดนนทบุรีน่าจะมีแห่งเดียวเท่านั้นที่บรรยากาศดีแบบนี้ ถ้าหากว่าท่านผู้ชมแวะมานะคะ แวะมาได้เลยอุ้ยมองไปทางด้านนู้นค่ะทางนู้นก็มีห้องพักค่ะนะคะทางด้านนู้นก็มีห้องประชุมค่ะ จัดเลี้ยงสังสรรค์แล้วก็มี coffee shop นะคะตอนกลางคืนแล้วก็มีเลี้ยงสังสรรค์ค่ะจำนวนได้ประมาณสัก สามร้อยท่านได้นะคะก็อย่าลืมถ้าแวะมาที่นี่ แล้วใครที่อยากจะลงเรือนะคะก็มีเรือพาท่านเที่ยวได้เพราะว่าวันนี้เรามาเช้าถ้าเรามาเย็นๆจะเห็นนะคะเรือพาท่านไปแล้วน้ำนี่สะอาดมากๆเลยค่ะ ศักดิ์สยามรีสอร์ทนะคะอยู่ที่ จังหวัดนนทบุรีนะคะเป็นอันดับหนึ่งค่ะบริหารงานโดยท่านประธานสภาอุตสาหกรรมนะคะท่านทวีศักดิ์สุทินค่ะแวะชมได้ค่ะเดี๋ยวบรรยากาศนะคะเดี๋ยวดิฉันจะรีเสิร์ชให้ท่านดูว่ามีตรงไหนที่งามมั่งสวยบ้างหลายที่ค่ะไปค่ะ